ดีแม็กมาจัดทรงหน้าหลังใหม่ด้านหลังดัดแหนบสุดหน้าปรับสตัดยกหน้าขึ้นจ้ากระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงานอีซูซุดีแม็กคันนี้ค่ะลูกค้าต้องการจะให้ช่างดัดแหนบให้จ้าเพราะว่าของเดิมเนี่ยลูกค้าใส่ก้อนโหลดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าจะโหลดเพิ่มเราก็ต้องทำการดัดแหนบจ้าโอเคคุยระยะเรื่องการจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทำการขึ้นแม่แรงถอดล้อเลยจ้าก็เดี๋ยวจะทำการถอดแหนบออกมาค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการถอดหูแหนบด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตอนนี้กำลังยกเพลาขึ้นอยู่ค่ะเอาสามขาไปลองเนาะแล้วก็ทำการ อ่าถอดลูกยางกันกระแทกของลูกค้าโดยสำหรับคันนี้โอเคยกแหนบลงมาเลยจ้าคลายน็อตเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วยกไปให้ช่างทำการกดดัดกันดีกว่าจ้าไปถึงแล้วก็ทำการยกแผ่นรับน้ำหนักออกเลยค่ะเพื่อจะได้ทำการเอาแหนบตับหลักขึ้นไปกดดัดจ้าช่างก็ทำการกดดัดเลยค่ะ เช่นเดิมค่ะที่ร้านนะคะจะดัดแหนบให้ลูกค้าในแหนบจะเท่ากันทั้งสองแผ่นเลยค่ะจะไม่มีดัดเผื่อดัดเกินเนาะจะต้องเท่ากันทั้งสองตับเลยเพราะฉะนั้นรถเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นเรื่องปกติค่ะแต่จะห่างกันไม่มากนะคะโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเอาแผ่นรับน้ำหนักมาประกอบคืนล่างเลยจ้าวัดระยะเพื่อความชัวร์อีกรอบนึงเสร็จแล้วก็ยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าจ้าอ้าวลืมลืมเอาอะไรให้ช่างจำไม่ได้แล้ว เดินกลับไปใหม่จ้าแล้วก็กลับมาค่ะยกแหนบของเราไปประกอบที่รถกันดีกว่าค่ะลากแล้วไม่ไหวแล้วหนักก็ต้องลากนะยกใส่หูแหนบด้านหลังเลยจ้าเสร็จแล้วก็ใส่หูแหนบด้านหน้าค่ะขันอัดน็อตให้เรียบร้อยเลยจ้าทั้งด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วก็โหลดไปจ้ะแป้นแหนบไปจ้ะขันน็อตด้วยมือทั้งสี่ตัวเลยค่ะอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าแล้วก็ต่อด้วยบล็อกลมใส่โช้คเสร็จเรียบร้อยเอาล้อมาใส่เลยค่ะใส่เบรกยึดเรียบร้อยขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเสร็จเรียบร้อยแล้วลงรถนี่เลยจ้ะด้านหลังทรงก็จะประมาณนี้เลยช่างวัดระยะแล้วได้ก็โอเคค่ะแล้วเราจะไปต่อด้านหน้ากันเลยค่ะมาจ้ะด้านหน้าขึ้นแม่แรงเลยค่ะไม่ต้องพูดเยอะเนอะใส่สามขาค่ะถอดล้อจ้ะ เดี๋ยวจะทำการถอดโช้คออกมาเลยค่ะขันน็อตเบอร์สิบเก้าด้านล่างค่ะเบอร์สิบสองจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะเบอร์สิบสี่ก็เรียบร้อยเลยจ้าอ่าเสร็จแล้วยกโช้คออกมาเลยค่ะเอาไปให้ช่างทำการกดสปริงออกจากเพื่อจะได้ทำการปรับสตัดยกขึ้นใหม่จ้า อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ระยะที่ต้องการแล้วก็ไปใส่ที่รถดีกว่าค่ะเหมือนเดิมค่ะใส่แบบไหน ถอดแบบไหนใส่แบบนั้นจ้า ขันให้แน่นเหมือนเดิมใส่เบรกยึดให้เรียบร้อยเอาล้อมาใส่เลยค่ะขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวจ้าอัดด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยเดี๋ยวก็จะเห็นทรงแล้วรถจะออกทรงมาประมาณนี้เลยเรียบร้อยวัดปอนด์แล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์จ้า